ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แย่จัดแวร์เนอร์ยิงนกมากสุดอันดับสี่พรีเมียร์ลีก ติโม แวร์เนอร์กองหน้าเชลซีเป็นนักเตะที่ทำประตูพลาดจากจังหวะที่มีโอกาสทองมากที่สุดเป็นอันดับสี่ร่วมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ที่จำนวนแปดครั้งจากสถิติเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีก หัวหอกเจ้าของค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนักหลังจากทำประตูไม่ได้แล้วถึงสิบสองนัดติดต่อกันในทุกรายการแบ่งเป็นเก้านัดในลีกกับสามเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้จำนวนประตูในลีกที่เขาทำให้เชลซีนิ่งอยู่ที่สี่ลูกมานานแล้วโดยเกมลีกนัดล่าสุดที่เขาทำประตูได้ ต้องย้อนไปถึงเกมที่เชลซีชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ต่อหนึ่ง เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลย ทั้งนี้จังหวะที่เข้าข่ายกับการเป็นโอกาสทองหมายถึงจังหวะที่ควรจะเป็นประตูอย่างเช่นการยิงจ่อๆหน้ากรอบเขตโทษหรือการได้ยิงแบบดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูแต่ทำประตูไม่ได้ซึ่งนอกจากแวร์เนอร์แล้วนั้นโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกองหน้าเอเวอร์ตันก็เป็นอีกคนที่ทำประตูจากจังหวะที่เป็นโอกาสทองไม่ได้ถึงแปดครั้งแต่ถึงกระนั้นซีซั่นนี้คาเวิร์ตเลวินก็ทำประตูในลีกไปแล้วได้ถึงสิบเอ็ดลูกต่างจากแวร์เนอร์เยอะ ทั้งนี้อันดับสามในชาร์ตนี่คือออลลี่วัตกินส์กองหน้าแอสตันวิลล่าที่ทำประตูจากช็อตที่ควรจะเป็นยังเป็นกุนซือที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นเกมรุกที่สวยงามซึ่งน่าจะมาตอบโจทย์เชลซีที่เต็มไปด้วยสตาร์ดังมากมายที่หากอยู่ภายใต้การกุมบังเหียนของนายใหญ่วัยสามสิบสามปีก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียว โธมัส ทูเคิ่ล นายใหญ่ชาวเยอรมันเพิ่งจะถูกปารีสแซงต์แชร์กแมงตะเพิดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาทั้งที่พาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเคยพายอดทีมแห่งลีกเอิงผงาดเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นที่แล้ว โดยมีรายงานด้วยว่าเชลซีก็กำลังพิจารณาที่จะดึงทูเคิลเข้ามารับกุมบังเหียนเช่นกันหากมีการปลดแลมพาร์ดออกจากตำแหน่งและตัวทูเคิลเองก็สนใจที่จะคุมทัพสิงโตน้ำมันครามเช่นกันหากได้รับข้อเสนออย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจะร่วมงานกับดาวเตะทีมชาติเยอรมนีทั้งติโม แวร์เนอร์ ไคฮาแวสและอันโตโน รูดิเกอร์โดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ยอดโค้ชจากแดนไส้กรอกรายนี้ ก็เคยมีข่าวว่าถูกเชลซีเล็งตัวไว้เช่นกันตอนอำลาบรูเซียดอร์ทมุนด์ เบรนแดน รอดเจอร์หลังจากกำลังพาเลสเตอร์ซิตี้ทำผลงานยอดเยี่ยมทำให้กุนซือชาวไอริชมีชื่อโผล่เข้ามาเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีตามอัตราต่อรองของเบทแฟร์บ่อนรับพนันถูกกฎหมายสัญชาติอังกฤษที่ราคา สามต่อหนึ่ง แน่นอนว่าด้วยความที่รอเจอร์มีประสบการณ์คุมทีมในพรีเมียร์ลีกที่โชกโชนอยู่แล้วทำให้เขาแทบไม่ต้องปรับตัวมากนักและยังเคยทำงานเป็นโค้ชเยาวชนต่อได้ทีมสำรองให้กับเชลซีสมัยที่โชเซ่ มูรินโญ่เป็นนายใหญ่ทำให้เขาน่าจะรู้จักสโมสรเป็นอย่างดี ส่องมุมสื่อเชลซีมีข่าวโยงกองหลังดาวรุ่งฟาน กิงเคลพร้อมคืนสนามและอดีตผู้ช่วยโค้ชหงแดงเผยเกือบได้เจทีร่วมทัพ เดอะบลูตกเป็นข่าวกับปลากับในซีซั่นนี้ สำหรับซิมาก็องลงสนามในซีซั่นนี้ไปแล้ว สิบเจ็ด นัด และยิงไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ฟาน กิงเคล พร้อมหวนคืนสนาม มาโก้ ฟาน กิงเคล มิดฟิลด์เชลซีทอมสันอ้างว่าครั้งหนึ่ง จอห์น เทอร์รี่เกือบจะได้เซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสาม กับการเปิดเผยผ่านพอดแคสต์ The Horse Mouth ทอมสันบอกว่าเชราอุลลิเย่เคยมีความพยายามในการเซ็นสัญญาคว้าอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้มาเสริมทีม และได้ย้อนถึงบทสนทนาในวันนั้น หนึ่งในข่าวย้ายทีมที่แปลกประหลาดมากที่สุดครั้งหนึ่ง ซึ่งเกือบจะเกิดขึ้นคือจอห์น เทอร์รี่จะมาลิเวอร์พูลทอมสันให้สัมภาษณ์ในเกมสุดท้ายของซีซั่น สองพันสองถึงสองพันสาม มันเหมือนเป็นเกมนัดเพลย์ออฟหาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซึ่งเราจะไปเยือนเชลซี ตามการอ้างอิงของอดีตผู้ช่วยโค้ชลิเวอร์พูลรวมถึงอุลลิเย่ในฐานะผู้จัดการทีมเรดแมชชีนในเวลานั้น เชื่อเรื่องเดียวกันว่า เจ ที จะไม่รับการต่อสัญญาอยู่ค้าแข้งในถิ่นเดอะบริดจ์ต่อไป ในระหว่างที่นักเตะเชลซีเดินขอบคุณแฟนๆรอบสนาม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว อุลลิสัญญากับเทอร์รี่และแลมพาร์ด ดังนั้นเราจึงไม่ได้เข้าใกล้เรื่องการคว้าตัวเขาแล้ว ท้ายสุดแล้วดีลไปหงไม่เกิดขึ้น และภายหลังการเข้ามาของโรมันอับราโมวิชในช่วงซัมเมอร์นั้น อดีตกองหลังของเราเพราะการแข่งขันทุกนัดมันยากมาก ทุกทีมมีความพร้อม นั่นเป็นเหตุผลที่เราชอบพรีเมียร์ลีก เพราะว่าทุกทีมเป็นทีมที่ยากเวลาที่ต้องเผชิญหน้า ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปทั้งฤดูกาล เราต้องโฟกัสกับตัวเอง และเฝ้ารักษาการคว้าชัยชนะ ต้องเก็บคลีนชีทและแสดงผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้